สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้มีเรื่องที่จะมาพูดคุยก็คือเรื่องของดุลพินิจ เพราะว่า ทุกวันนี้เนี่ย คำว่าดุลพินิจเนี่ยเราจะพบเจอกันบ่อยมาก ไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหน ดุลพินิจมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งว่าที่เกิดจากดุลพินิจของฝ่ายปกครองฝ่าย บริหารเองก็ดีในการใช้ดุลพินิจในเรื่องต่างๆ หรือในวงการตุลาการ ก็จะมีเรื่องของการใช้ดุลพินิจอยู่ แต่คำว่าดุลพินิจเนี่ย ถ้า concept แท้ๆของดุลพินิจเนี่ยมันก็มีคำจำกัดความมีความหมายอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ใช่ว่า ดุลพินิจนี่สามารถจะใช้ได้เรื่อยเปื่อยและไม่มีขอบเขตนะครับ วันนี้เลยอยากเอาเรื่องดุลพินิจมาใช้เพราะว่าดุลพินิจเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยคำว่าดุลพินิจมันแทรกมาอยู่ในทุกวงการนะครับ ที่จะมาพูดถึงตอนแรกก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสในโอกาสที่ประธานศาลฎีกานำผู้พิพากษาเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ก่อนเข้ารับหน้าที่ครั้งแรกณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานนะครับ เมื่อวันอังคารที่ 27 สิงหาคม 2534 ตอนหนึ่งว่า ช่องโหว่ เป็นช่องที่กฎหมายทิ้งไว้โดยไม่ตั้งใจ ดุลพินิจเป็นช่องโหว่ที่กฎหมายให้ไว้โดยตั้งใจครับ เป็น พระราชดำรัสที่น่าสนใจอยู่เป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องในเรื่องประเด็นของ ดุลพินิจ ดุลพินิจเป็นช่องโหว่ที่กฎหมายให้ไว้โดยตั้งใจครับ ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2542 เองก็ให้ความหมายของคำว่าดุลพินิจไว้ว่า หมายถึงการวินิจฉัยที่เห็นสมควร เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะ ที่ไหนก็ตามเนี่ยดุลพินิจจะต้องมีความสมควรความพอดีอยู่นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยใน Black Law Dictionary นี่ครับ ก็ให้คำจำกัดความว่าดุลพินิจเป็นอำนาจหรือสิทธิของเจ้าพนักงานกระทำการตัดสินใจในสถานการณ์บางอย่าง ด้วยความละเอียดรอบคอบตามเหตุผลและมโนธรรมของตน อาจารย์ธนินทร์ศาสตราจารย์ธนินทร์ไกรวิเชียรเองก็ใช้คำว่า ความพอเหมาะพอดี ท่านสถิตเล็งไทยสงฆ์ก็เคยกล่าวว่าดุลพินิจเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำตามอำเภอใจ แต่ทำโดยเหตุผลที่สุจริตชนมองเห็นว่าเป็นธรรม คือการใช้ดุลพินิจนะครับ มันจะต้องมีอิสระจากปัจจัยภายนอก ก็คือว่าปราศจากการแทรกแซงขององค์กรอื่นหรือผู้มีอิทธิพล เช่น ไม่ว่าที่จะมีคำกล่าวว่าผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญมือที่มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยการใช้ดุลพินิจต้องมีอิสระจากปัจจัยภายนอกทั้งหมด และในขณะเดียวกันการใช้ดุลพินิจเนี่ยที่สำคัญก็ต้องมีอิสระจากปัจจัยภายในคือจิตใจของตนเองครับ การใช้ดุลพินิจเนี่ยถ้าปราศจาก อคติปราศจากรักโลภโกรธหลงเนี่ยการใช้ดุลพินิจจะมีความ สมเหตุสมผลมากที่สุดถ้าเราการใช้ดุลพินิจที่ยังมีเรื่องรักโลภโกรธหลงอยู่เนี่ยก็แสดงว่าเราโดนครอบงำโดยปัจจัยภายในคือจิตใจของตัวเองเพราะฉะนั้นการใช้ดุลพินิจลักษณะที่โดนครอบงำเนี่ย จะไม่เรียกว่าเป็นดุลพินิจครับ เพราะฉะนั้นหลักการจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่า ต้องเข้าใจเลยว่าการใช้ดุลพินิจเนี่ยไม่ว่าจะเกิดขึ้น ในฝ่ายบริหารเองก็ดี หรือในฝ่ายตุลาการก็ดีหรือฝ่ายใดๆองค์กรใดๆก็ดี ในการสายบังคับบัญชาก็ดีในการพิจารณาพิพากษาคดีก็ดี การใช้ดุลพินิจต้องเป็นไปโดยเที่ยงธรรมและเสมอภาค นะครับ คือ เป็นหลักการเลยแล้วก็ต้องมีความพอเหมาะพอดี ดังที่ศาสตราจารย์ธานินทร์ ไกรวิเชียรได้กล่าวไว้ แล้วก็ต้องเป็นที่ยอมรับนับถือจากประชาชนและสังคม ไม่ใช่ว่าเป็นการใช้ดุลพินิจได้ตามอำเภอใจ แต่ต้องใช้ดุลพินิจด้วยสติปัญญาและปราศจากอคติ นั่นคือหลักสำคัญของการใช้ดุลพินิจครับ วันนี้ก็จะฝากไว้เรื่องของการใช้ดุลพินิจที่สำคัญว่าหลักการเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นการใช้ดุลพินิจเนี่ย เราติดตามเรื่องการใช้ดุลพินิจเราเอาหลักพวกนี้มาจับดูว่าการใช้ดุลพินิจอย่างนี้ถูกต้องชอบธรรมและก็เสมอภาคหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ